เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะฮะ ใน Amayado Bus Stop นะฮะ ก็ต่อกันกับคราวที่แล้วใช่ไหมฮะ ที่อยู่ๆโคบาโตะจังก็หายตัวไปนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะฮะ แต่ก็ part นี้คงต้องไปตามหาเธอกันแหละจิโตเซะจังเหลือคนเดียวแล้ว แต่ทำยังไงต่อไปนะฮะ มารับชมไปพร้อมกันเลยฮะ ไป พิวเหลือคนเดียวแล้ว มาวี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 แล้วนะ แน่นอนครับ มันต้องอยู่แถวๆนี้ เราได้อะไรมานะฮะคราวที่แล้วผมลืมแล้ว หายไปหมดแล้วเหรอ หายไปหมดแล้วนะฮะ ตรงนี้ อ๋อ ทางนี้เราไปแล้วนะฮะ จิโตเซะจังหายอ่ะ เราต้องไปหาทางขวาดูดีไหม มีอะไรไหม อันนี้ยังล็อกอยู่นะฮะ ก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ โอเค แปลว่าเราต้องขึ้นไปชั้น3หรือเปล่า ตุ๊กตาก็ยังอยู่นะ ผมลืมไปแล้ว คราวที่แล้วทำอะไรบ้าง น่าจะห้องวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอยู่ทางนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะฮะ ตรงนี้ห้องวิทยาศาสตร์นะ ที่จิโตเซะจังหายตัวไปนะฮะ ฮัลโหล ไม่มีอะไรแล้วนี่ ถ้าจำไม่ผิด ไม่มี เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ หรือว่าเรา ต้องเข้าไปแอบในตู้ เสื้อผ้ากันฮะ เอ้ยไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าสิ ไอ้ตู้นั้นน่ะ ไอ้ตู้ ห้องน้ำนี่ จิโตเซะจังอยู่นี่เปล่า ไม่อยู่นะฮะ ฮึบ ไม่มีนะฮะ โอเค ลงไปชั้นล่างกันดีกว่า เอ้ย จะขึ้นมาทำไมแล้ว โอเคนะฮะ คือตอนนี้ผม เริ่มเล่นมาค่อนข้างกลัวอีกแล้วนะฮะ เซฟ โอเค ไปดูฝั่งนี้กันนะฮะ ก็ยัง ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ยังเหมือนเดิมนะ โอเค โอเค จิโตเซะอยู่ไหน ในห้องน้ำนี่คนออกไปยังฮะ ยังไม่ออกไปเลยนะฮะ ยังล็อกอยู่เลยฮะ แล้วผมต้องไปไหนแล้วเนี่ย จิโตเซะจังหายไปนะฮะ ห้องนี้มันจะมีอะไรอีกไหมฮะ แล้วเราเปิดไปแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะตรงนี้ โอเค เอ้ผมมาถึงก็มืดแปดด้านเลยเหรอ ไม่รู้จะไปด้านไหนเนี่ย ก็โอเคนะฮะ ผมว่ามันต้องชั้น2ดิ เพราะว่าจิโตเซะจังหายไปชั้น2นะฮะ น่าจะตามนั้นนะ และน่าจะเป็นห้องเดิมด้วยหรือเปล่า เพราะตรงนี้เราขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไรนะสิ ขึ้นไม่ได้นะฮะ ก็แปลว่าห้องเดิมนั่นแหละนะ แต่มันอาจจะมีอะไรที่แบบว่า แตกต่างจากเดิมนะฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย Moonlight shining from the window อ๋อ มีแสงจันทร์ส่องมาจากหน้าต่างนะ แล้วตรงนี้มันมีหน้าต่างได้ไง ผมจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามีหน้าต่างได้ยังไง โอเค ลองสำรวจแถวๆนี้ให้หมดดูแล้วกัน ไม่มีอะไรนะฮะ โต๊ะมีเยอะจังเลย เหมือนเดิมนะฮะ มาห้องนี้ทำไมต้องเงียบทุกทีเลยฮะ แฟกเมนต์มีอยู่8อันเต็ม12นะฮะ ขาดอีก4อันแล้วถ้าเก็บครบเราจะได้อะไรฮะเนี่ย มันต้องใช้หัวคิดอีกแล้ว หัวคิดที่ไม่ค่อยจะมีอยู่ช่วงนี้นะฮะ วะ ไปไหนต่อวะเนี่ย หรือว่าจิโตเซะกลับบ้านไปแล้ว ใช่ไหมคราวที่แล้ว มันบอกอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ จิโตเซะกลับบ้านไปแล้วใช่ไหม จำไม่ได้แฮะ เดี๋ยวกลับไปดูแฮะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ประตูเปิดไม่ได้นะฮะ ทำไงดี ถ้าแบบนี้แล้วก็ คงต้องหาโคโตบะจังก่อนดูแล้วกัน แล้วจะไปหาดูที่ไหนอะ แปลว่าโคโตบะจังไม่ได้ออกไปด้านนอกใช่ไหมฮะ โอเค ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ อะไรเนี่ย เอา save หมดแล้วนะฮะ เรากลับมา save ที่เดิมเลยนะ ตั้งแต่1ใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วเราจะไปหาโคโตบะจังจากไหนฮะ แปลว่าเราขึ้นชั้นบนได้แล้วใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ หรือเปล่า เพราะเราลงมาน่าจะทำตามเงื่อนไขของ ทำไมมีเสียงอะไรโรงเรียนดังเนี่ย เสียงเรียนเลิกเหรอ เราน่าจะทำตามเงื่อนไขของตัวเกมแล้วนะ อย่างเช่นแบบ เฮ้ย ที่เก้าอี้มีอะไรอยู่ มาจากไหนเนี่ย
鍵だ。
กุญแจ เป็นกุญแจ library room นะฮะ ห้องนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนจะไปไข แน่นอนท่านผู้ชมรู้ว่าผมจะทำอะไร นั่นก็คือการ save นะฮะ โอเค ฮึบ ใช่หรือเปล่า ใช่จริงด้วย โอเค เปิด ฮัลโหล ห้องสมุด โอ้โห หนังสือยากๆวางไว้เต็มเลย เหมือนกันนะฮะ อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า โอเค ชั้นล่าง นี่ไง A story had been put here one about two girl managing a bakery cafe in a certain other country มันเป็นมีเรื่องราววางอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นเรื่องของผู้หญิงสองคนที่เปิดร้านเบเกอรี่ใช่ไหม ในประเทศที่อยู่Certain other country น่าจะเป็นแบบ เป็นอยู่ในประเทศหนึ่งอะนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับอยู่ในประเทศหนึ่งวะ เฮ้ย อะไรอะ มีสมุด มีกุญแจอยู่บนโต๊ะ
何かに使えるかな？
มีอะไรอะ Heart Fragment เหรอ อ๋อ ได้ขวดน้ำอีกแล้วนะฮะ A ton of a book here concerning in the participle subject of intense novel set the Bakumatsu period เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับวิชา ประวัติศาสตร์หรือเปล่า participle นี่อะไรวะ เอ้ย ผมจำไม่ได้ participle subject ไม่น่าใช่ประวัติศาสตร์สิ เออ ช่างมันแล้วกัน <laughs> มันเป็นหนังสือนิยายเกี่ยวกับบาคุมัตสึนะฮะ นี่อะไรเนี่ย It appears that when one stand on a pattern tile on the roof at midnight something happen ดูเหมือนว่าถ้ามีใครบางคนไปยืนอยู่บนกระเบื้องที่มีลวดลายบนหลังคาในตอนเที่ยงคืนจะมีบางอย่างเกิดขึ้น Even so, it is forbidden to enter the school at night, so there is no way to confirm if this is true. แต่ว่าตอนกลางคืนน่ะโรงเรียนถูกห้ามไม่ให้เข้ามาใช้งาน ดังนั้นเราไม่มีทางรู้เลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จากผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ห้องสมุดนะฮะ อามามิยะ ชิซุกุนะฮะ ชิซุคุ แบบนี้นี่เองนะฮะ ฮัลโหล เอ้ยไม่มี ไม่มี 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 เผื่อมีนะฮะ ฮัลโหล ผมนี่จอมหาของอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ ขี้งก แล้วนี่อะไรเลยเนี่ย โปรด อย่าส่งเสียงดังในห้องสมุด อ้าว อันนี้ล็อกอีกแล้วนะฮะ โอเค เรามาลองค้นชั้นกันดีกว่า อันนี้เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ค้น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  ก็แปลว่าเราขึ้นไปบนดาดฟ้าได้แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเรา อ้าว นี่ไง อะไรเนี่ย World Afterlife First Volume เป็นชีวิตหลังความตายเล่มหนึ่งงั้นเหรอ It is entirely believed that human who die go to place and then go off to another world มันเป็นที่เชื่อกันอย่างแพร่หลายว่ามนุษย์น่ะ คนที่ตายไปแล้ว จะไปสู่สุคติ และไปสู่อีกโลกหนึ่งงั้นเหรอ Or perhaps rather than believe บางทีมันก็อาจจะมากกว่าความเชื่อนะ It would be more appropriate to say that people vaguely understand it to be so. มันเห็นได้ชัดเลยว่าผู้คนพยายามที่จะเชื่อมันงั้นเหรอ However, it would seem impossible that anyone who die would simply go to place passively. อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทุกคนที่ตายน่ะ ก็คงไปสู่สุคติเองโดยอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะ I think that in each land there is probably a customary practice in order to let people reach the other world. ดูเหมือนว่าจะ ฉันคิดว่าไม่ใช่ดูเหมือนว่าสิ ฉันคิดว่าในอีกหลายๆประเทศจะมีการฝึกฝนเพื่อให้ผู้คนเข้าถึงโลกอีกโลกหนึ่งงั้นเหรอ เฮ้ยตกใจอะไรอะ เสียงอะไรคะ ฮัลโหล เฮ้ย ใครตกมา เอ้ย ผู้หญิงคนนั้นนี่นะ เฮ้ยจะ เอ้า ถ้าไม่ดีซะแล้ว ขวดน้ำอยู่ไหน เซฟก่อนได้ไหม เซฟเลยละกัน นี่มันเป็นแผลหนักเลยนี่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรวะ Just who the heck was that guy เอ้ย ไอตัวนั่นมันตัวอะไรกันอะ There's no way a human could look like that. Could I be seeing a dream? คนไม่น่าจะดูเหมือนอย่างนั้น ไม่น่าจะดูเหมือนคนนะ <laughs> อะไรแบบนั้นน่ะ ฉันคงฝันไปใช่ไหมเนี่ย แบบนี้เราควรจะรักษาพยาบาลก่อนใช่ไหม ผ้าพันแผลตรงไหนน่ะ หยุดเลยนะ อย่ามาสนใจฉัน Just be gone immediately ไปพ้นเลย เดี๋ยวนี้ I wouldn't want to be saved by such a brush like you. ฉันไม่อยากได้รับความช่วยเหลืออย่างคนอย่างเธอหรอก พูดอะไรน่ะ พูดอะไรน่ะ ในเวลาตอนนี้เนี่ยนะ โปรดรอตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะไปหาอุปกรณ์ห้ามเลือดแล้วก็ผ้าพันแผล ที่น่าจะใช้ได้น่ะ แล้วเราจะต้องไปที่ไหนฮะ ไออุปกรณ์ห้ามเลือดที่ว่ามันก็ต้องอยู่ห้องพยาบาลใช่ไหมฮะ ห้องพยาบาลเหรอ ห้องพยาบาลมันอยู่ตรงไหนฮะ ห้องวิทยาศาสตร์แทนได้ไหมอ่ะ เราใช้ขวดน้ำทำไมวะรู้สึกเสียดาย What the hell อะไรวะ ตัวอะไร เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะ
ちょっとお借りします。
ไม่ทันอ่านอ๋อยืมไปแป๊บหนึ่งนะ ได้อุปกรณ์ห้ามเลือด เอ้า ตายห่านอะไรเนี่ยมันโผล่มาบนหัวผมเนี่ย ผ้าพันแผล ผ้าพันแผลนี่ไง
ちょっとお借りします。
ได้แล้ว ได้ผ้าพันแผลแล้ว แล้วตัวที่ติดอยู่บนหัวเราเนี่ย มันจะทำยังไงอะ แล้วอะไรมันติดอยู่บนหัวเราคะเนี่ย ตายแล้ว เซฟก่อน มันคืออะไรฮะ มันติดอยู่บนหัวเราอะ พอเราเข้ามาในห้องนี้ก็หายนะฮะ เกิดอะไรขึ้น นี่ มาแล้ว อย่างแรกเราต้องห้ามเลือดก่อนใช่ไหม หรือว่าฆ่าเชื้อวะ อันนี้ฮะ ไม่รู้อันนี้ห้ามเลือดหรือฆ่าเชื้อ อ้าว จัดการเลยแล้วกัน น่าจะล้างแผลนะฮะอันนี้ อ่ะ ต่อไปก็พันแผลอ่ะ พันแผล โอเค พันแผลด้วยผ้าพันแผลนะฮะ นี่น่าจะโอเคแล้วนะ ตอนนี้จนกว่าเธอจะเคลื่อนไหวได้ ให้นอนอยู่นี้สักพักหนึ่งก่อนนะ Having the nerve to do something เธอไม่น่าจะทำอะไรที่ไม่จำเป็นอย่างนี้เลย I really dislike kids like you who act like good kid and all. ฉันไม่ชอบเด็กอย่างเธอที่ทำดูเหมือนว่าเป็นเด็กดีหรอกนะ Even if I told that I can just leave and abandon someone in trouble. ถ้าฉันจะบอกว่าฉันไม่สามารถทอดทิ้ง คนที่มีกำลัง คนที่กำลังมีปัญหาได้หรอกนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> สตันนิดนึงตัวเองแปล เอาใหม่ เอาใหม่ ผมแก้ใหม่แล้วกัน เอาเป็นว่าจะบอกว่าเธอจิโรเซจังก็บอกว่าเธอไม่สามารถทอดทิ้งคนที่มีปัญหาได้หรอกนะฮะ และใครที่ทำอย่างนี้กับเธอกันล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน สัตว์ประหลาดน่ะ ฉันไม่เคย เห็นหรือได้ยินอะไรเกี่ยวกับมันมาก่อนเลย สัตว์ประหลาดงั้นเหรอ So in the end there really is something in this school. ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ามีอะไรอยู่ในโรงเรียนเราจริงๆนะสิ There you happy now. Now go off and be gone immediately. เอาละพอใจแล้วใช่ไหม ไปได้แล้ว แต่ว่าฉันไม่อยากทิ้งเธออยู่คนเดียวนะ ถ้าโดนทำร้ายขึ้นมาอีก โดยบางอย่างอีกแล้วก็จะทำยังไงล่ะ ทำตามที่ฉันพูดเถอะน่าอย่าให้ต้องพูดซ้ำ โอเค โอเค ถ้าต้องการอย่างนั้นฉันไปก็ได้ ไปก็ได้ ไม่อยากไปอ่ะ ฉันกังวลอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะ แต่ ถ้าฉันอยู่ที่นี่แล้วก็ ฉันคงจะ รู้ว่าตัวเองไร้ประโยชน์เหรอ I will just be consider a nuisance นะฮะ nuisance นี่ดูเหมือนว่าจะแปลว่าไร้ประโยชน์อะไรพวกนี้นะฮะ So let's just leave the library room for now งั้นก็ออกไปจาก ห้องสมุดนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ได้ไหม เข้าไปดูเธออีกทีหนึ่งผมเป็นห่วงอ่ะ ยังอยู่ที่นี่อีกเหรอ ไปได้แล้ว อ๋อ โอเคโอเค เธอไล่เรานะฮะ โอเค ไปก็ได้ เรียกได้ อะ แมวดำ คุณแมวดำ อะ แมวดำก่อนหน้านี้นี่นะ เอาละ Really now you are just too soft heart เธอเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ To do such a thing as desperately give treatment to someone who has treated you so coldly before สำหรับการให้ความช่วยเหลือคนที่เคยแกล้งเธออย่างเลือดเย็นมาก่อนแบบนั้นน่ะนะ แต่ว่าฉัน ไม่สามารถทิ้งเธอได้หรอกนะ She has a really bad wound after all เธอน่ะมีแผลที่สาหัสมากเลย เพราะงั้นแล้ว แม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่ไม่ดี แต่ฉันคิดว่าเธอคงมีจิตใจที่ดีแน่เลยใช่ไหม Even thought that person talk like that I think she has a good person at heart อ๋อ ถึงแม้จะเป็นคนปากเสียนะฮะ แต่ ก็คงมีจิตใจที่ดีแน่นอนนะฮะ It's nice to care for other but you shouldn't get too involved with other people life ตรงนี้แปลว่าอะไรนะฮะ มันดีนะที่จะดูแลคนอื่นน่ะ แต่ ไม่ควรจะไป ก้าวก่ายกับชีวิตคนอื่นงั้นเหรอ น่าจะแปลว่าอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าฉันรู้สึก ว่ามีพลังบางอย่างมาจากเธอที่ฉัน มาจากเธอใช่ไหม From you I don't feel from other มีบางลัง แบบ <laughs> ลิ้นพันกันนะ ขอโทษขอโทษ เพราะว่าฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ออกมาจากตัวเธอ ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ พลังแปลกๆงั้นเหรอ เอาล่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเธออยากจะออกไปจากที่นี่แล้วก็ Try to look around place you have been before ลองไปที่ที่ที่มา ก่อนหน้านี้งั้นเหรอ Since you might find something that wasn't there before the first time around เธอจะเห็นแบบสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนะ ไม่สิ มันต้องแปลว่า เธอจะเห็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนกับที่เธอไปในตอนแรก อ๋อไอ้นั้นจะพาเราออกไปได้ใช่ไหมฮะ โอเค Just who is that guy the black cat? แมวดำตัวนั้นนะเขาเป็นใครกันนะ อ๋อ เออตกใจ รอยนิ้วมือใครอ่ะ ไม่รู้ รอยนิ้วมือใครวะ อีห่า กลัว มีผีมาใส่หัวอีกไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ย ไม่มีนะ มีอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เขาบอกว่า ให้หาอะไรบางอย่างที่มันดูไม่เหมือนเดิมนะ เพราะงั้นไอ้นี้น่าจะไม่ใช่นะฮะ โอเค โอเค ตกใจหมด โอ้ย ตกใจจริงๆเนี่ยแบบ ขนลุกขนพองขนชันขนร่วงแล้วเนี่ย โอเค ห้องน้ำไม่น่าจะมี โอเค ให้ไปในที่ก่อนหน้านี้นะฮะ อย่ามีอะไรมาให้ตกใจอีกได้ไหมน้อง ห้องน้ำยังมีคนอยู่อีกไหมฮะ ยังมีคนอยู่นะ แต่เราก็คงเปิดไม่ได้นั่นแหละ เราไปด้านขวาก่อนแล้วกันนะฮะ น่าจะเป็นห้องนี้นะ ผมคิดว่า น่าจะมีอะไรที่มันไม่เหมือนเดิม มันก็น่าจะเป็นห้องนี้หรือเปล่านะฮะ อะไรที่มันไม่เหมือนเดิมกันล่ะฮะ อะไรวะ เออวะหาไม่เจอแฮะ เฮ้ย นี่ไง มีตุ๊กตาหมี น่ารักจังเลย But why this there a stuffed bear in a place like this? แต่ทำไมถึงมีที่แบบนี้ถึงมีหมีอยู่ได้ล่ะอ่ะจับ เลือดไหล ฮะ อะไรเนี่ย เลือด เลือด เลือดออกมาจากหมียัดนุ่นตัวนี้เหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ นก เขาบินไปไหนกันนะฮะ ฮะ มันมืดมากจนมองไม่เห็นเลยล่ะ But just now it look like as a something pass above my head. แต่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบินผ่านหัวไปเมื่อกี้นะ ไปเลยฮะ ไม่รู้อะไร จะมีอะไรไล่ตามไหมไม่รู้ตอนนี้ อะไรบินผ่านหัวไปครับ อะไร อะไรไม่รู้ หยอดตู้ก่อน ออกได้ไหม ยังออกไม่ได้ โอเค แล้วมีอะไรอีกนะฮะ น่าจะไปทางนี้แหละมั้ง เข้าไปในห้องนี้ เอาเราเจอแล้วนี่นะแล้วต่อไปอะไรอีกฮะเนี่ย โอ้ย อันนี้ยังเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ โอเค เราต้องไปไหนแล้วเนี่ย ห้องน้ำกันเหรอ ห้องน้ำอีกแล้ว ไอคนนี้ก็ยังอยู่นะฮะ โอเค แปลว่าเราต้องขึ้นไปชั้น2ใหม่หรือเปล่านะฮะ แม่งน่ากลัวชิบเป่งเลย โอ้ย มีรอยมือเต็มไปหมดเลยนะฮะ กลับอยู่ในห้องนี้ใหม่สิ ยังอยู่อีกไหมอ่ะ เอาไม่อยู่แล้วนะฮะ เธอไม่อยู่แล้ว ห้องนี้ก็ยังเปิดไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ โอเค เธอไปไหนกันนะ ผู้หญิงผมแดงที่เรายังไม่รู้ชื่อกันน่ะ หรือว่าเธอจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า ฮัลโหล น่าจะไม่อยู่ด้วย น่าจะเป็นชั้น2ข้างบนนะมั้งนะ ก็ยังเข้าไปไม่ได้อยู่ดีนะฮะ โอ้ย ขนลุกขนพอง ขนลุกขนชัน อ่ะ นี่ไง รอยเท้า หือ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไอ้นก ร้องเสียงหลงพอจิโตเสะเลย เฮ้ย ไล่เราเหรอ เฮ้ย ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ย มาแล้ว What are you just standing here for? Run away immediately. เฮ้ย ยืนทำบ้าอะไรอยู่น่ะ วิ่งเร็ว ได้เลย วิ่งใช่ไหมเอาวิ่งแล้ว ทำไมเธอถึงช่วยฉันล่ะ ทำไมเธอถึงถามอย่างนั้นล่ะ ไม่ใช่ทำไมเธอถึงถามอย่างนั้นล่ะ ต้องบอกว่าเธอถามอะไรแบบนั้นกันล่ะ Cause it doesn't feel good to just be held one side all the time อ๋อ มันรู้สึกไม่ดีน่ะ ที่จะต้องถูกช่วยแบบติดหนี้บุญคุณ ไม่สิ อะไรวะ ทำไมผมแปลว่ากลัวเอาใหม่เอ้ย ทำไม เป็นเพราะว่าฉันรู้สึกไม่ดีสิ ที่จะต้องถูกช่วยอยู่ข้างเดียวนะฮะ น่าจะแปลว่าอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่น่าจะแปลว่าอย่างนั้น โอ้ย ตกใจ Even so to think that not just monster but also beasts like that would show up here. ฉันคิดว่าตัวนั้นน่ะไม่ใช่ปีศาจที่นี่หรอกนะ แต่คงเป็นพวกสัตว์มากกว่านะ ฉันกำลังหาเพื่อนของฉันน่ะ แต่ว่า If it's alright with you, could we search together? แต่ฉันว่าอยู่กับเธอคงจะไม่เป็นไรนะ เราไปหาด้วยกันได้ไหมล่ะบางทีน่ะ The enter door doesn't open and maybe you might know something about her. ไอทางประตูทางเข้าน่ะมันเปิดไม่ได้น่ะ แล้วก็บางทีเธออาจจะรู้บางอย่าง เธออาจจะรู้บางอย่างเกี่ยวกับเธองั้นเหรอ about her about หมายถึง her นี่หมายถึงโคโตบะจังหรือเปล่านะฮะ Oh, guess there's no helping. Is there no other clue anyway, so I will go look for you. อ๋อ เออ ไม่ช่วยก็คงจะไม่ได้สินะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีเบาะแสอะไรเลย เราก็ไปหาก่อนแล้วกันนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม I'm also here to look for my little sister who still hasn't come back home. อ๋อ ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาน้องสาวของฉันน่ะ จนป่านนี้แล้วยังไม่กลับบ้านเลย งั้นเหรอ เย่ ถ้างั้น เราก็มาหาเพื่อนของฉันแล้วก็น้องสาวของเธอด้วยกันแล้วกันนะ อากาเนะ ทาจิบานะ อากาเนะ โอ้ ชื่อที่ดีเลยนะ อากาเนะซัง เย่ ได้พวกเพิ่มแล้วนะฮะ อากาเนะซังนะฮะ งั้น <laughs> part นี้เราก็จบกันไปแค่นี้ก่อนนะ เราได้สาวสวย เพิ่มมาอีกคนหนึ่งแล้ว อากาเนะซังนะฮะ เย่ โอเค เรามาดูกันว่าคราวหน้าเราจะหาทั้งโคบาโตะจัง แล้วก็น้องสาวของอากาเนะซังเจอหรือเปล่านะฮะ งั้นคราวนี้ผมก็ขอไปพักหายใจก่อนแล้วกันนะฮะ งั้นไปเจอกันใหม่คราวหน้านะฮะ See you again วันหน้า next time นะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย เย่